สวัสดีค่ะ จากที่เราผ่านวัดหลวงพ่อรวยมาแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดสตือต่อ แต่ทีนี้วัดสตือก็ปิด เราก็เลยผ่านมาเลยมาถึงวัดบึงลัทธิวันนะคะ อยู่ที่ท่าเรือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมภายใน สวยงามมากจริงๆ เราก็เดินเข้าวัดมานะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เนื่องจากปกติวัดก็จะปิดเหมือนกัน แต่ท่านก็กรุณานะคะ ให้เราได้เยี่ยมชมได้แค่บางส่วน เพราะว่าส่วนที่เราเดินชมเนี่ย มันจะร้อน เพราะนั้นก็โควิดอาจจะตายไปบ้าง <laughs> เข้ามาถึงนะคะ เราก็มากราบสักการะบูชา นี่นะคะ จะกราบสักการะบูชา แล้วก็เราก็สามารถที่ทำบุญได้นะคะ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างพระพุทธเมตตาชยันสิตีศรีโสพลอโยธยา เราก็สามารถที่จะทำบุญสร้างหัวใจพระนะคะ แล้วก็จากนั้นก็กราบพระนะคะ แล้วก็กราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดยรอบอาคารนะคะ ก็จะสวยงามมาก เหมือนเราเข้ามาอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ แล้วก็จะมีองค์พระนอนนะคะ ให้เราสักการะบูชา อันนี้โดยรอบนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะแบบเหมือนกับเราอยู่บนฟ้า มีนางฟ้านางสวรรค์เยอะแยะไปหมดเลย ดูสิคะ วัดนี้นะคะ นอกจากว่าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย มีพระที่ประจำวัดอยู่ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย แต่ตอนนี้ก็คือปิดทั้งหมดนะคะ เราจะมาดูด้านนอกกันนะคะ สวยงามทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประตูหรืออะไร อันนี้ด้านนอกนะคะ ที่เห็นเป็นป่าอยู่เนี่ย อาจจะดูมืดไปนิดนึง ที่เป็นป่าอยู่เนี่ยก็คือด้านหลังนี้นะคะ เป็นกุฏิของพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์จะจำกุฏิอยู่ทางด้านใน ซึ่งตอนนี้ก็ท่านก็จะไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เนื่องจากมาตรการโควิด ก็จะจำวัดกันอยู่ภายในทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัดต่อไป สายมูเตลูห้ามพลาดนะคะ สำหรับวันนี้วัดนี้ สวัสดีค่ะ